สวัสดีจ้าสวนเกษตรผสมผสานลำไยเกษตรฟาร์มเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้สิมารีวิวการให้ข้าวหมาข่อยพี่น้อง มีแต่ข้าวจังซี่อย่างเดียวเลยบัดนี้เฮากะสิบ่อน กะสิบ่มีกับข้าวหยังเป็นข้าวเพียวๆเลี้ยงคือสมัยเก่าเลยค่ะ มีทั้งเบิดหกตัวนี่น้องเจน น้องดำนางบักกัดนี่พอมันนี่นี่อีดำนี่แม่มันบัดนี้กับบักเตวิดแล้วก็ อีอีใจจอยนี่ซื้อหยังบัวนี่น้องเจนมาค่ะเขาก็สิเลี้ยงตามลำดับก่อนตัวใจจอยก็สิได้ก่อนมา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  อ้าว ไปจ้า บัดนี้ก็มาเลี้ยงตามลำดับตัวน้อยก่อนจ้ะใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นไหนล่ะ ดังดังเอาดังไปค่ะ ไป คาบเอาคาบเอาถ้าบ่คาบเธอมือสิทธิ์นะ เข่าคนละปั้นบัดนี้ก็สิมาเลี้ยงตามลำดับก็เป็นตัวนี้เด้อจ้าเด้อนี่ เลี้ยงตามลำดับ ยามมื้อแลงให้เขาก็สิให้หลายจักหน้อยอ่ะ นี่จ้ะไปได้แล้วก็คาบไป บ่ได้เอิ้นอีกไปบัดนี้ก็มาเจน สิให้ตัวแม่นี่กินเบิดซะก่อนตัวผู้ก็ต้องรออันนี้น้องเจนอ้าวเรียบร้อยบัดนี้ก็สิเป็นลูก ก็สิเป็นตัวผู้ ตั้งซื้อใส่ซื้อลูกคนเด้พี่น้องเดวิดเอาไปครับอ่าบัดนี้พอมันดิบัดนี้ บัดนี้ก็สิมาพอมันนี่ กัด แดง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 สายก่อนสายก่อนแดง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 สายก่อนโอ้เขาก็เหนียวเหนียวพี่น้องเอาสายดึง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 อันนี้พอมันแม่นคักจับ สิ้นสุดการให้อาหารหมาเขาสิให้แบบนี้สูสูแรง เอาเป็นบ่อิ่มสงสารอีเจจอยเนี่ยเอาใส่แบบนี้สูแรงเลยจ้ะเป็นข้าวเป้าธรรมดาด้วยจ้ะข้าวเหนียว ปั้นผู้ละปั้นละปั้นเลยจ้า ให้ง่ายๆบ่ต้องยุ่งยาก ให้อหย่างมันแน่บ่ต้องให้ พวกกระดูกพวกหยังเลยจ้าเรียกง่ายๆเลยจ้าสวัสดีค่ะ